รายการแรกรายการที่หนึ่งนี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลย องค์นี้จะเป็นองค์ใหญ่หน่อยนะคะ สวยๆเก่าๆ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ เนี่ยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รายการแรก รายการที่หนึ่ง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่หนึ่ง เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สอง รายการที่สองนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จ อ่า เป็นสมเด็จพระปิลันนะคะ เนื้อผงเก่าๆหนึบๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สมเด็จพระปิลันเนื้อผงเก่าๆหนึบๆแบบนี้เลยค่ะ คราบลาดำนะคะ จะชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ คราบลาดำสวยชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สอง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สอง สมเด็จพระปิลันเนื้อผงนะคะ คราบราดำสวยเห็นชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทรายการที่สอง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามค่ะ รายการที่สามนี้นะคะ เป็นพระไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นผงสุพรรณหรือว่าเขาเรียกอะไรหรือว่ายอดโถอะคะ เนี่ยนะ เป็นเนื้อชินค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นพระเนื้อชินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เป็นพระเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพคราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สาม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สามค่ะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทรายการที่สาม รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่นี้นะคะ จะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์เนื้อสีเงินๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ เป็นเนื้อสีเงินเงินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา ด้านหลังเหรียญจะเขียนปราบห่อแบบนี้นะคะ ด้านหลังเหรียญ ขอบเหรียญเป็นขอบเหรียญสตังค์แบบนี้เลยค่ะ เก่าๆเดิมๆนะคะ สวย รายการนี้เป็นรายการที่สี่ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่ค่ะ เหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ รายการที่สี่ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ห้า เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ เนี่ยนะคะ รายการที่ห้า เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินเก่าๆนะคะ มันๆสภาพใช้แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงิน เก่าๆมันๆสภาพใช้มาแบบนี้เลยค่ะ สวยนะคะ สภาพดี สภาพใช้ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ห้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้าค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่หก รายการที่หกนี้นะคะ เป็นพระสมพระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย รอยตัดสวยชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เนื้อดินแห้งๆ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่หก สามร้อยบาทค่ะ รายการที่หก พระผงสุพรรณเนื้อดินรายการที่หก สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดนี้นะคะ เป็นเหรียญพระปิดตาเนื้อชินนะคะ องค์นี้ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติก เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยนะคะ สภาพผ่านการใช้งานมาบ้าง รายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ สามร้อยบาท รายการที่เจ็ด รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่แปด รายการที่แปดนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อพรหมพิมพ์ครึ่งซีกนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อพรหมพิมพ์ครึ่งซีกนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ องค์นี้เก่าๆแบบนี้เลย รายการที่แปดนะคะ สามร้อยบาท พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก อี พี กันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่ม สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีกันทุกรายการเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ จะราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะพี่ขา องค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่แปด สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เก้า เป็นพระเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ องค์นี้นะคะ จะเป็นเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เป็นพระเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ คราบกุคราบเก่ายังชัดเจนนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่เก้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เก้า เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่เก้าค่ะ พระเนื้อชินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เก้า รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมปีสองห้าศูนย์เจ็ด เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยเก่าสภาพใช้ค่ะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ จะเป็นปีสองห้าศูนย์เจ็ด เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเก่าสภาพใช้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบค่ะ เนี่ยนะคะ รายการที่สิบ สามร้อยบาทนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ ปีสองห้าศูนย์เจ็ด สภาพใช้ สามร้อยบาท รายการที่สิบ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการหนึ่งหนึ่งนี้นะคะ จะเป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ พระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อหนึกๆเก่าๆนะคะ ด้านหลังจะปั๊มตาใจดีแบบนี้ค่ะ สวยเก่าเก็บนะคะ สภาพเก่าเก็บแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสอง เป็นพระเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เป็นเหรียญนะคะ เหรียญเนื้อชิน ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลย สีสวยเดิมๆนะคะ สภาพดี รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบสอง สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสอง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสาม เป็นเหรียญนาคปกนะคะ เหรียญหล่อนาคปก ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนี่ยนะคะ ละเลี่ยมรัดกรอบมาแบบนี้เลย มีห่วงนะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ เลี่ยมรัดกรอบมาแบบนี้ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสาม สวยๆเก่าๆสภาพดีนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบสาม รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งเนื้อทองเหลืองเก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะคะ พระกิ่งนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สภาพผ่านการใช้งานมาค่ะ องค์นี้ นี่นะคะ สภาพผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลย มีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง รายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสี่ เนี่ยนะคะ พระกิ่งนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สามร้อยบาท รายการที่สิบสี่ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้านี้นะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่ภูเนื้อผงค่ะ เนี่ยนะคะ พระสมเด็จหลวงปู่ภูเนื้อผง เนื้อเก่าๆ เนื้อหนึบๆแบบนี้เลยนะคะ มวลสารชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ สภาพดี สภาพสวยนะคะ องค์นี้ เดิมๆเลยนะคะ สภาพเก่าเก็บแบบนี้เลย เป็นพระเนื้อผงแห้งๆหนึบๆนะคะ สภาพดี รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบห้า พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาด ของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้นะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ จะราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะพี่ขา องค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน จะส่งฟรีทุกรายการกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่ม รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบหกค่ะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยไม่ทราบพิมพ์เนี่ยนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบหก รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ด เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ ไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ เป็นเหรียญรุ่นสร้างศาลาการประเรียนนะคะ เหรียญรุ่นสร้างศาลาการประเรียน เป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่า สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ ด้านหลังเป็นพระนเรศวรนะคะ สีสวยเก่าๆแบบนี้เลย ขอบข้างดูดีนะคะพี่ขา สวยสภาพดีแบบนี้ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ องค์นี้ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบแปดค่ะ เป็นพระรูปหล่อไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ ตรงใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพดี รายการนี้เป็นรายการที่สิบแปด สามร้อยบาท รายการที่สิบแปดนะคะ สามร้อยบาทค่ะ เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบแปด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านี้นะคะ เป็นเขี้ยวแกะเสือพิมพ์นี้ค่ะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ จะเห็นรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์เลย เนี่ยนะคะ เขี้ยวแกะเสือนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ มีรอยจานชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ ตัวเขี้ยวแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพยังดูดีอยู่ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ มีรอยจานนะคะ ทั่วทั้งองค์ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้า สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ครึ่งซีกค่ะ องค์นี้นะคะจะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ครึ่งซีก ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สภาพเก่ามาแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ เป็นพิมพ์ครึ่งซีก เนี่ยนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะ เก่าๆสภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ รายการที่ยี่สิบนี้ค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สองหนึ่ง เป็นพระเนื้อผงคุกลักนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยค่ะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง พระนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นเนื้อผงคุกลักค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองนี้นะคะ เป็นพระกิ่งอุปคุตพิมพ์นี้นะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ พระกิ่งอุปคุตพิมพ์นี้นะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก รายการนี้ค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง เนี่ยนะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการที่ยี่สิบสามนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่ทิมปีสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เหรียญหล่อหลวงปู่ทิมนะคะ สวยเดิมสภาพใช้เก่าๆแบบนี้เลย รายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสาม เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ รายการที่ยี่สิบสี่นี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่ขา ไม่ทราบปีสร้าง รายการที่ยี่สิบสี่นี้ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้า รายการที่ยี่สิบห้านี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเก่าสภาพดีนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน สวยเดิมเก่าๆเลยนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบหก รายการที่ยี่สิบหกนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ นี่นะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเห็นรอยจานยันอยู่นะคะ ด้านหลังจะเห็นรอยจานยันชัดเจนอยู่นะคะ สีสวยเดิมๆแบบนี้ รายการที่ยี่สิบหก สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะ พระสมเด็จวัดเกตชโย เป็นพระสมเด็จเนื้อผงเก่าๆ หนึบๆนะคะ สภาพใช้มานะคะ องค์นี้สภาพใช้มา สวยเก่าหนึบๆเลยค่ะ สภาพดีอยู่นะคะ สภาพยังดีอยู่ สวยเดิมนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด พระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงเก่าๆ หนึบๆแบบนี้เลย นะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าศูนย์สาม เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นปีสองห้าศูนย์สาม เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพสวยสภาพเก่าแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่ยี่สิบแปด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบแปด เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วค่ะพี่คะ รายการเซตเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเซตที่หนึ่งกันเลยเนาะ เซตที่หนึ่งนี้นะคะ มีอยู่แค่สององค์นะคะ เซตที่หนึ่ง องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะ องค์ละ หนึ่งพัน บาท เริ่มจากเหรียญหล่อหลวงปู่สุขสภาพใช้ค่ะ เก่าๆ สวยๆ สภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ มันๆ สภาพใช้นะคะ องค์นี้ หนึ่งพัน บาทค่ะ อุ๊ย หนึ่งพัน บาทนะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่หนึ่ง หนึ่งพัน บาทนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะ หนึ่งพัน บาทค่ะ เนี่ยนะคะ หนึ่งพัน บาท รายการต่อไปนะคะ ของเซตที่หนึ่งนะคะ องค์นี้จะเป็นพระพระปิดตาค่ะ พระปิดตาเนื้อไม้นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ ลงรักปิดทองเก่าๆมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อไม้นะคะ แห้งๆเก่าๆ สภาพดีแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมรัดกระเช้านะคะ มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ องค์นี้ นี่นะ มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อไม้นะคะ น้ำหนักเบาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาท สวยนะคะ เก่า หนึ่งพัน บาทค่ะ เซตที่หนึ่งนะคะ องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเซตที่สอง เซตสุดท้ายนะคะ วันนี้มาแค่กันสองเซตนะ เซตที่สองนะคะ องค์นี้นะคะ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ รายการเซตที่สอง องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย เดี๋ยวเริ่มจากหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดี สภาพสวย หน้าตาท่านชัดอยู่นะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา ตรงใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน เนี่ยนะคะ ใต้ฐานมาพร้อมเลี่ยมรัดกระเช้าเงินเก่าๆแบบนี้เลย หนึ่งพัน บาท หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมมาพร้อมเลี่ยมรัดกระเช้าเงินแบบนี้ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อนวะนะคะ องค์นี้ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเนื้อนวะนะคะ สวยๆเก่าๆนิ้วมือนิ้วเท้าท่านชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อนวะนะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลย หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไป เป็นพระพุทธชินราชเนื้อนวะค่ะ เนี่ยนะคะ พระพุทธชินราชเนื้อนวะนะคะ สวยสภาพดีไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะ พระพุทธชินราชเนื้อนวะนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆแบบนี้ ใต้ฐานสวยๆนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ องค์นี้นะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเก่าๆแบบนี้เลย ใบหน้ายังชัดเจนนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินสวยๆ แกะลายสวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมเงินแกะลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดมาพร้อมเลี่ยมเงิน หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้ว หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ เซตนี้นะคะ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ เซตนี้นะ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย